ค่ะ สวัสดีค่ะนักเรียน วันนี้นะคะพบกันกับห้องเรียนคุณครูปรินดานะคะ เป็นห้องเรียนวิชาวิทยาศาสตร์สำหรับในชั่วโมงนี้คุณครูจะมาขอ ทบทวนเนื้อหาบทเรียนนะคะในหน่วยที่1นะคะ เพื่อที่จะนำไปเป็นข้อมูลในการทำแบบทดสอบออนไลน์สำหรับหัวข้อที่จะทบทวนในวันนี้นะคะ ก็จะมีอยู่ประมาณ3หัวข้อใหญ่ๆนะคะ ได้แก่อะไรบ้างเดี๋ยวลองมาดูกันนะคะ ก็เป็นเรื่องของการเรียนรู้วิทยาศาสตร์ ในหน่วยที่1นั่นเอง นะคะ ส่วนเรื่องที่เราจะเรียนมีอะไรบ้างนะคะ ก็จะเป็นเรื่องของกระบวนการทางวิทยาศาสตร์ วิธีการทางวิทยาศาสตร์ แล้วก็ขั้นตอนที่ใช้ในการดำเนินการค้นคว้าหาความรู้ทางวิทยาศาสตร์ ซึ่งจะแบ่งเป็น3ประเภทก็คือ 1. วิธีการทางวิทยาศาสตร์ 2. ทักษะกระบวนการทางวิทยาศาสตร์ และ 3. จิตวิทยาศาสตร์นะคะสำหรับในครั้งนี้ครูจะไปไวหน่อย เพราะว่าจะเป็นการทบทวนเพื่อที่นักเรียนจะสามารถใช้เป็นแนวทางในการนำไป ทำข้อสอบเก็บคะแนน หลังจากนี้คุณครูจะปล่อยลิงก์ข้อสอบออนไลน์นะคะ ให้นักเรียนเข้าไปทำข้อสอบ ในการทำข้อสอบขอให้นักเรียนตั้งใจทำนะคะ ไม่ต้องรีบ เพราะว่าไม่ได้มีการกำหนดเวลาว่าเราจะต้องทำให้เร็วทันเวลานะคะ ขอให้ค่อยๆอ่านแล้วก็ทำไปนะคะ สำหรับในส่วนแรกนะคะ เริ่มเลย นะคะ ก็คือเป็นเรื่องของวิธีการทางวิทยาศาสตร์นะคะ ที่เราเรียนมาแล้วนะคะ ก็จะมีไปด้วยประกอบไปด้วย5ขั้นตอนนะคะ ก็คือ 1 ระบุปัญหา 2 การตั้งสมมุติฐานนะคะ 3 การรวบรวมข้อมูล 4 การวิเคราะห์ข้อมูล แล้วก็5นะคะนำไปสู่ขั้นตอนการสรุปผลนะคะ5ขั้นตอนนี้เป็นวิธีการที่ นักวิทยาศาสตร์นะคะเขาจะใช้ในการค้นคว้าหาคำตอบของปัญหาหรือสิ่งที่สงสัย ใช้สืบเสาะหาความรู้หรือค้นหาความจริงนะคะ รวมถึงการแก้ปัญหาในด้านต่างๆนะคะ ซึ่งก็คือวิธีการทางวิทยาศาสตร์นั่นเองนะคะ ต่อไปค่ะ ตัวอย่างนะคะ การใช้วิธีการทางวิทยาศาสตร์ในชีวิตประจำวันเรามีอะไรบ้างนะคะ เรามาดูไปพร้อมกันนะคะ ตัวอย่างเช่นนะคะ 1. ถ้าเกิดว่าเราสงสัยเห็นสังเกตสิ่งรอบข้างนะคะ ว่า ทำไมมันถึงเป็นอย่างนี้ทำไมถึงเป็นอย่างนั้น ลักษณะนี้เขาเรียกว่าเป็นขั้นตอนแรกเลย ก็คือขั้นตอนของการระบุปัญหานะคะ อย่างเช่น นักเรียนเคยรับประทานขนมหวานใช่ไหม เมื่อเอาขนมหวานไปวางหรือว่าหล่นไว้ที่พื้นอย่างเงี้ย สังเกตดูว่ามดเนี่ย ทำไมมันถึงมารุมตอมหรือว่ารุมกิน เราก็อาจจะ ตั้งข้อสงสัยขึ้นมาก็คือระบุปัญหาขึ้นมาว่ามดแดงชอบกินของหวานหรือไม่อันนี้คือวิธีการทางวิทยาศาสตร์ขั้นที่1นะคะซึ่งการที่จะได้มาถึงการระบุปัญหามันก็ต้องเกิดจากการ ความช่างสงสัย ความช่างสังเกตนะคะมันถึงจะนำมาสู่ขั้นตอนที่1นะคะก็คือระบุปัญหาว่ามดแดงชอบกินของหวานหรือไม่นะคะ มาสู่ขั้นที่2ก็คือเราก็มาตั้งสมมติฐานเลยนะเมื่อเราเห็นแล้วเอ๊ะมดแดงมันชอบกินของหวานหรือเปล่านะนะคะเราก็ตั้งสมมติฐานไว้เลยถ้าเกิดเราทดสอบโดยการเอาลูกอมเอาของหวานมาตั้งไว้เนี่ย มดแดงจะมากินหรือเปล่านะคะก็คือเป็นการตั้งสมมติฐานนั่นเอง ว่าถ้ามดแดงชอบกินของหวาน ดังนั้นถ้าเกิดเอาลูกอมหรือเอาน้ำตาลมาวางไว้มดแดงก็น่าจะมากินลูกอม อันนี้คือการตั้งสมมติฐานของเรานะคะ แล้วก็นำไปสู่ขั้นตอนที่3นะคะก็คือการรวบรวมข้อมูลนะคะหลังจากที่เราตั้งระบุปัญหา แล้วก็ตั้งสมมติฐานแล้วเราก็นำไปสู่ของขั้นตอนของการรวบรวมข้อมูลโดยเราก็จะต้องมีการเตรียมอุปกรณ์นะคะวางแผนในการทดลองนะโดยนำลูกอม อาจจะเปรียบเทียบกับสิ่งของอย่างอื่นเช่น ยาแก้ปวดแล้วก็มะขามเปียกเอาไปวางไว้ในบริเวณที่มดแดงเดินผ่านนะคะ แล้วก็เฝ้าสังเกตแล้วก็บันทึกผลว่า กับสิ่งของ3อย่างที่เราไปวางไว้เนี่ยได้แก่ลูกอม ยาเม็ดแก้ปวดแล้วก็มะขามเปียก วางไว้ระยะหนึ่งแล้วสังเกตดูว่ามดแดงจะมีปฏิกิริยายังไงกับสิ่งของ3อย่างนั้นนะคะอันนี้ก็เป็นขั้นตอนของการรวบรวมข้อมูลนะคะเด็กๆขั้นตอนต่อมานะคะหลังจากที่เราได้ข้อมูลแล้ว เราก็บันทึกข้อมูล ที่เราได้จากการสังเกต จากการทดลองเมื่อกี้นี้นะคะ วิเคราะห์ข้อมูลก็คือเมื่อตัวอย่างนะคะพบว่าเมื่อวางลูกอมยาเม็ดแก้ปวดและมะขามเปียกไว้ที่ใกล้บริเวณกับรังมดแดงหรือบริเวณที่มดแดงเดินผ่าน มดแดงก็จะออกมากินลูกอมแล้วก็ขนลูกอมกลับรังด้วยนะคะอันนี้เป็นตัวอย่างนะคะอันนี้เราก็มาวิเคราะห์ข้อมูลกันนะคะนำไปสู่ขั้นตอนที่5นะคะก็คือการสรุปผล นะคะการสรุปผลก็คือเป็นการสรุปว่า สมมุติฐานที่เราตั้งไว้ว่ามดแดงชอบกินของหวานมันจริงหรือเปล่าเมื่อเราวิเคราะห์ข้อมูลแล้วเราก็พบว่ามดแดงมันขนของหวานขนลูกอมกับรัง แล้วก็มารุมตอมลูกอม เราก็เลยสามารถสรุปผลได้ว่ามดแดงนั้นชอบกินของหวานนะคะ อันนี้ก็เป็นขั้นตอนง่ายๆนะคะของ การใช้วิธีการทางวิทยาศาสตร์ในการ แสวงหาคำตอบหรือข้อสงสัยบางอย่างนะคะที่เราสงสัยนะเราสามารถนำขั้นตอนนี้นะคะไปใช้ในชีวิตประจำวันของเราได้ทุกเรื่องนะคะไม่จำเป็นว่าจะต้องเป็นขั้นตอนทางวิทยาศาสตร์จะใช้กับวิทยาศาสตร์อย่างเดียวหรือเปล่าไม่ใช่นะคะนักเรียนเราสามารถเอาไปใช้ในชีวิตประจำวันของเราก็ได้ค่ะ มาดูในขั้นตอนต่อไปนะคะ ในการที่เราใช้วิธีการทางวิทยาศาสตร์ สิ่งหนึ่งที่สำคัญนะคะนักเรียนดูคำนี้นะคะ ก็คือคำว่าจิตวิทยาศาสตร์ จิตวิทยาศาสตร์คืออะไรนะคะจิตวิทยาศาสตร์ก็คือลักษณะนิสัยของบุคคล ที่เกิดจากการศึกษาหาความรู้นะทั้งทางวิทยาศาสตร์และความรู้เรื่องอื่นๆโดยใช้ทักษะกระบวนการทางวิทยาศาสตร์นะคะโดยใช้กระบวนการทางวิทยาศาสตร์ ก็คือจะเป็น ลักษณะของคนเนี่ยที่จะทำให้สามารถ ค้นคว้าหาความรู้หรือหาคำตอบได้ โดยที่ไม่มีจิตใจที่เอ็นเอียงนะคะเราจะต้องมีคุณลักษณะอะไรบ้างนะคะดูภาพแรกเลยค่ะนักเรียน ก็คือตัวนี้นะคะ มีความซื่อสัตย์คำว่าความซื่อสัตย์คืออะไรก็คือ เช่นนะคะโต้งทำเงินหล่น20 บาทนะคะ แล้วก็เอามาคืนให้เพื่อนนะคะเพื่อนก็อ้อขอบคุณมากนะที่เก็บมาคืนให้เรานะอันนี้คือ จิตวิทยาศาสตร์อย่างหนึ่งก็คือต้องมีความซื่อสัตย์แล้วมันเกี่ยวข้องอะไรกับกระบวนการทางวิทยาศาสตร์ นักเรียนอย่าลืมว่าในการที่เราใช้ การแสวงหาความรู้คำตอบ เราต้องการจะหาความรู้ในเรื่องหนึ่งๆเนี่ยเราจะต้องมีความซื่อสัตย์ต่อข้อมูลนะคะข้อมูลที่เราได้มาเนี่ยจะต้องบันทึกลงไปตามความเป็นจริง จะต้องไม่มีการนำความคิดเห็นของเราลงไปโดยเด็ดขาดนะคะเพราะฉะนั้นถ้าเกิดเราเอาความคิดเห็นส่วนตัวหรือความเห็น หรือไปฟังคนโน้นคนนี้มาพูดแล้วก็มาเขียนลงไปโดยที่ไม่มีความเป็นจริงเนี่ยแสดงว่าเราไม่มีความซื่อสัตย์ข้อมูลที่เราได้ก็จะไม่ตรงตามความเป็นจริงนะคะคำตอบที่ได้ก็จะไม่ใช่คำตอบที่เป็นจริงนะคะดูตัวอย่างต่อไป เหมือนกับเด็กคนนี้นะคะได้สังเกต อะไรเอ่ย สังเกตต้นพืชอย่างหนึ่งนักเรียนลองดูว่าเป็นต้นอะไรนะคะคุณลักษณะอีกอย่าง ของนักวิทยาศาสตร์ก็คือจะต้องมีความช่างสังเกตแล้วก็มีความอยากรู้อยากเห็นนะคะ อย่างเด็กหญิงคนนี้นะคะ สงสัยว่าเอ๊ะมะเขือเทศนี่ทานได้หรือยังนะนะคะอันนี้คือเขาดูด้วยตาใช่ไหมสังเกตด้วยตาถ้าเกิดอยากจะรู้ว่าทานได้หรือยังต้องทำยังไงคะก็ต้องลองกินดูใช่ไหมหรือว่าลองชิมดูนะคะ ต่อมาค่ะ ตัวอย่างจิตวิทยาศาสตร์อีกสักประมาณ2ตัวอย่างนะคะหนึ่งก็คือต้องมีความรับผิดชอบนะคะรับผิดชอบอะไรบ้าง ส่งงานตรงเวลานะคะคุณครูสั่งให้ทำรายงานส่งทำการบ้านส่งก็ต้องมีความรับผิดชอบนี่คือตัวอย่างนะคะ ตัวอย่างต่อไปก็คือ มีความสนใจใฝ่เรียนรู้นะคะอันนี้เป็นปัจจัยสำคัญเลยนะคะที่จะทำให้เป็นนักวิทยาศาสตร์ที่ดีได้นะคะที่กล่าวมาทั้งหมดนี้นะคะก็เป็นลักษณะของจิตวิทยาศาสตร์นะคะ มาดูต่อค่ะ หัวข้อต่อมาก็คือในเรื่องของทักษะกระบวนการทางวิทยาศาสตร์ เป็น ขั้นตอนสำคัญนะคะที่จะใช้ในการ คิดค้นหรือการสืบเสาะเพื่อค้นหาคำตอบหรือการแก้ไขปัญหาได้อย่างถูกต้อง และเหมาะสมนะคะซึ่งแบ่งเป็น2ขั้นนะคะขั้นแรกก็คือเป็นทักษะกระบวนการทางวิทยาศาสตร์ขั้นพื้นฐานนะคะจะมีอยู่ประมาณ8ทักษะนะคะเรามาดูทักษะแรกนะคะก็คือทักษะการสังเกตนะคะนักเรียนจำได้ใช่ไหมคะว่าเวลาเราสังเกตเราใช้อะไรในการสังเกตได้บ้างนะคะ อย่างการมองก็ใช้ตาใช่ไหมคะถ้าเกิดว่าอยากจะสังเกตเสียงก็ใช้หูนะคะกลิ่นก็ใช้จมูกนะคะ ถ้าเกิดว่าอยากสัมผัสว่าเอ๊ะมันร้อนมันเย็นหรือเปล่าเจ็บไหมอย่างเงี้ยก็เป็นลักษณะของการใช้ผิวหนังในการสังเกตนะคะสุดท้ายอีกอันหนึ่งก็คือการใช้ลิ้นในการรับรู้รสชาติอันนี้คือทักษะการสังเกตนะคะ ต่อมาค่ะทักษะการจำแนกประเภทก็คือการตั้งเกณฑ์ไว้ ในการที่เราจะ มีข้อมูลอยู่จำนวนหนึ่ง อยากจะให้มันดูง่ายขึ้นนะคะเราก็จะใช้ในการทักษะการจำแนกประเภทนะคะแยกโดยการตั้งเกณฑ์ขึ้นมา จะทำให้ เรา ศึกษาข้อมูลนั้นได้ง่ายขึ้นนะคะ ต่อมาก็คือทักษะการวัดนะคะการวัดนักเรียนนึกถึงอะไร อย่างในชีวิตประจำวันเราง่ายๆนะคะการวัดเราก็ใช้อุปกรณ์เช่นใช้อะไรคะใช้ไม้บรรทัดใช่ไหมซึ่งทักษะการวัดเนี่ยเราจะวัด สิ่งใดๆก็ตามเนี่ยเราจะต้องรู้จักการเลือกเครื่องมือให้เหมาะสม กับการวัดสิ่งของนั้นๆนะคะอย่างเช่นเราจะวัด ความยาวความกว้างความยาวของสมุดหนังสือเนี่ยเราก็อาจจะใช้ไม้บรรทัดใช่ไหมคะแต่ถ้าเกิดอยากจะวัดความยาวของตู้โต๊ะเตียงอย่างเงี้ยถ้าเกิดเราเอาไม้บรรทัดไปวัดมันก็จะเป็นการลำบากหรือการที่จะวัด ความกว้างของอาคารความยาวของสนามฟุตบอลอย่างเงี้ยมันก็ต้องมีการเลือกนะคะว่าเราจะใช้อุปกรณ์อะไรให้เหมาะสมนั่นเอง ต่อมาค่ะก็คือทักษะการใช้จำนวนนะ อย่างเช่นอะไรคะ ถ้าเกิดว่าเราวัด ความ กว้างความยาวของสนามแล้วเราก็จะนำไปสู่การคำนวณโดยการใช้ตัวเลขที่เป็นความกว้างความยาวเนี่ยมาในการคำนวณนะคะอย่างเช่นสนามนี้มีพื้นที่เท่าไหร่นะกี่ตารางเมตรเนี่ย เราก็จะใช้การคำนวณโดยเอาตัวเลขมา บวกลบคูณหารกันก็แล้วแต่วิธีการนะคะหรือแม้แต่การนับนะคะนักเรียนในห้องป.5 นะมีทั้งหมดกี่คนอย่างเงี้ยก็เป็นทักษะการใช้จำนวนเช่นกันนะคะ เราจะแบ่งนักเรียนชั้นป.5 เป็นประเภทได้อะไรบ้างก็อาจจะแบ่งโดยใช้เกณฑ์จำแนกว่าเป็น ผู้ชายกี่คนผู้หญิงกี่คนนะคะอันนี้ก็เป็นทักษะของการวัดแล้วก็การใช้จำนวนเช่นกันนะคะเป็นทักษะการจำแนกด้วยนะคะในขณะที่เราแยกว่าเป็นชายเป็นหญิง ต่อมาค่ะก็คือทักษะการหาความสัมพันธ์ของสเปซกับเวลานะคะเดี๋ยวหลังจากนี้ครูจะมีตัวอย่างให้ดูนะคะเรามาดูทักษะต่อไปก่อน ทักษะขั้นพื้นฐานที่ 6 ก็คือทักษะการจัดกระทำแล้วก็การสื่อความหมายข้อมูลนะคะอันนี้จะใช้ในกรณีไหนอย่างเช่น เราไปสำรวจข้อมูลของบางอย่าง เอาง่ายๆนะคะ ในบ้านเราเนี่ยมีสิ่งของเครื่องใช้อยู่กี่ประเภทนะคุณครูก็อาจจะให้ไปนักเรียนไปจดมามีกี่อย่างจดมาให้หมดเลย จดมาบางคนอาจจะจดมาได้1หน้ากระดาษ2หน้ากระดาษก็แล้วแต่นะคะเขียนเข้าไปให้เยอะที่สุด พอเราเอามาอ่านเนี่ย อาจจะมีความรู้สึกว่า ที่เราจดมาเนี่ยมันดูยากเนาะเราอยากจะสื่อสารให้มันง่ายขึ้น ก็เอาข้อมูลที่เราได้มาทั้งหมดนะมาจัดกระทำ โดยอาจจะจำแนกเป็นประเภทหรือ เราไปสังเกตต้นพืชครูบอกให้ไปสังเกตนะว่าต้นพืชโรงเรียนเราเนี่ยมีต้นอะไรบ้าง เอามานั่นเลยก็มาจดแล้วเวลาเอามาทำเป็นรายงานส่งคุณครูเนี่ยก็เอามาทำเป็นข้อมูลใหม่นะอาจจะวาดเป็นรูปภาพได้นะคะหรืออาจจะทำเป็นตารางจำแนกเป็นพวกอย่างเงี้ย ก็จะทำให้ข้อมูลที่ได้นั้นดูง่ายขึ้นนะคะง่ายต่อการศึกษาค้นคว้าอันนี้ก็คือทักษะการจัดกระทำแล้วก็การสื่อความหมายข้อมูลนะคะ อีกหนึ่งทักษะก็คือทักษะ การลงความเห็นข้อมูลนะคะก็คือได้มาแล้วก็มาดูว่ามันเป็นยังไงนะคะข้อมูลชนิดนี้ที่เราได้มานะคะ ต่อมาก็อีกทักษะหนึ่งก็คือทักษะการพยากรณ์นะคะเอาง่ายๆเลยนักเรียนลองสังเกตลมฟ้าอากาศบ้านเราช่วงนี้เป็นยังไงคะ บางวันมีเมฆมากไม่มีแดดเลยเราก็สามารถพยากรณ์ได้ไหมคะว่าอีก3ชั่วโมง บริเวณบ้านของนักเรียนเนี่ยอาจจะมีฝนตกนะคะ ก็เป็นการพยากรณ์คือการคาดเดาคำตอบไว้ ล่วงหน้า โดยการคาดเดานั้นจะต้องมีข้อมูล ไม่ใช่ว่าคาดเดาไปมั่วๆนะคะ ไม่ใช่นะคะ การพยากรณ์นี่คือการคิดคำตอบไว้ล่วงหน้านะคะ ว่ามันน่าจะเป็นแบบนี้นะ มีเมฆมาก ไม่มีแดดเลยนะคะ ฝนก็อาจจะตกในอีกไม่กี่ชั่วโมงนะคะอันนี้ก็เป็นทักษะกระบวนการวิทยาศาสตร์ขั้นพื้นฐานนะคะ มีทั้งหมด 8 ทักษะ เอาต่อมาค่ะ เป็นทักษะกระบวนการทางวิทยาศาสตร์ขั้นสูง หรือทักษะขั้นผสมนะคะ ก็จะมีอยู่อีก 6 ทักษะนะคะ ก็คือ 1. ทักษะการกำหนดแล้วก็ควบคุมตัวแปรนะคะ 2. ทักษะการตีความหมายข้อมูลและลงข้อสรุปนะคะ ทักษะที่ 3 ของทักษะขั้นสูงก็คือทักษะการทดลอง 4. ทักษะการกำหนดนิยามเชิงปฏิบัติการ และก็ 5 ทักษะการตั้งสมมติฐานและ6นะคะทักษะการสร้างแบบจำลองนะคะ ซึ่ง 6 ทักษะนี้ เขาจะใช้ในการค้นคว้าหาคำตอบ เราจะเรียนในการทำโครงงานวิทยาศาสตร์นะคะ ซึ่งเราจะต้องใช้ทั้งหมดเลยนะ อย่างทักษะสุดท้ายเนี่ยการสร้างแบบจำลองเนี่ย นักเรียนมองดูง่ายๆนะคะ อย่างเช่น เราอยากจะสังเกต ดวงดาวบนท้องฟ้า แต่เราไม่สามารถเอาดวงดาวบนท้องฟ้าทั้งหมดเนี่ยลงมาสังเกตได้ หรือเราไม่สามารถเข้าไปสังเกตใกล้ๆได้อย่างนี้มันก็ต้องเป็นการสร้างแบบจำลองขึ้นมานะคะ ตัวอย่างแบบจำลองมีอะไรบ้าง เดี๋ยวจะให้ดูนะคะ ต่อไปค่ะ ตัวอย่าง การเรียนรู้ทักษะกระบวนการทางวิทยาศาสตร์นะคะ ก็อย่างเช่นนะคะ การหาความสัมพันธ์ระหว่าง space กับเวลานะคะ การหาความสัมพันธ์ระหว่าง space กับ space นะคะเอามาดูไปทีละอันเลย นะคะเอาอย่างเช่นตัวอย่างนี้นะคะ การหาความสัมพันธ์ระหว่าง space กับ space ก็คืออย่างเช่นเราเห็นกล่องอยู่หนึ่งใบนะวัตถุเป็นลักษณะเป็นกล่องอยู่หนึ่งใบ ถ้าเกิดว่าเรามองด้านข้างด้านเดียว มีแค่กว้างคูณยาว ลักษณะแบบนี้เราก็จะมองเห็นว่าเป็นรูปสี่เหลี่ยม นะลักษณะนี้เขาเรียกว่าเป็นรูป2มิติ แต่ถ้าเกิดว่าเรามองในอีกมุมหนึ่งนะคะ ก็จะเห็นมันเป็นรูปทรงสี่เหลี่ยมมุมฉาก คำว่ารูปทรงก็คือจะต้องมีด้านเป็นรูป3มิติ มีด้านกว้าง ด้านยาว แล้วก็ด้านสูงนะคะ อันนี้ก็เป็นตัวอย่างนะคะ space นะคะ อีกรูปหนึ่งนะคะ เป็นรูปของทรงกระบอกใช่ไหมคะ ถ้าเรามองด้านนี้ด้านข้างเนี่ย เราก็จะมองเห็นเป็นรูปสี่เหลี่ยม มุมฉาก หรือว่าสี่เหลี่ยมผืนผ้า หรือสี่เหลี่ยมด้านเท่าก็แล้วแต่ แต่ถ้าเกิดว่าเราพลิกกระบอกนั้นขึ้นมามองด้านบน เราก็จะมองเห็นเป็นรูปวงกลมนะคะ อันนี้ก็คือแล้วแต่มุมมองนะคะแต่ถ้าเกิดว่าตั้งไว้แล้วมองเห็นรอบเลย ก็จะเป็นลักษณะของรูปทรงกระบอกนั่นเองนะคะ ต่อมาค่ะ ตัวอย่างทักษะการหาความสัมพันธ์ระหว่าง space กับเวลานะคะดูนะคะก็คือ การวางตำแหน่งของวัตถุ อีกวัตถุหนึ่งนะคะเมื่อระยะเวลาผ่านไปนะคะวัตถุนั้น อันนี้เป็นทักษะของ space กับ space ก่อนนะคะตัวอย่างยังไม่ถึง space กับเวลานะคะ มีอะไรเอ่ย มีแก้วน้ำหนึ่งใบ เราหยิบก้อนหินหนึ่งก้อนหย่อนลงไปในแก้วน้ำที่มีน้ำเต็มนั้นนะคะผลปรากฏว่าเกิดอะไรขึ้นนะคะนักเรียน เมื่อก้อนหินลงไปแทนที่น้ำน้ำก็จะล้นออกมา ลักษณะนี้ก็คือก้อนหินมาลงไปแทนที่ เนื้อที่ของน้ำก็เลยทำให้น้ำนั้นล้นออกมานั่นเองนะคะ อันนี้ก็เป็นตัวอย่างนะคะ การหาความสัมพันธ์ระหว่าง space กับ space นะคะก็คือพื้นที่วัตถุเข้าไปแทนวัตถุอีกวัตถุหนึ่งนั่นเองนะคะมาดูตัวอย่างต่อไป การหาความสัมพันธ์ระหว่าง space กับเวลานะคะดูสิคะมีแผนที่แล้วก็มีบ้านมีโรงเรียนมีถนน ดูซิว่าเกิดอะไรขึ้น อย่างเด็กหญิงคนหนึ่งนะคะเดินทางจากบ้าน เวลา 7 นาฬิกา เมื่อเดินไปนะคะ ถึงเวลา 7:20 น.เด็กหญิงคนนี้ก็สามารถเดินทางได้ระยะเวลาจากบ้านเดินทางจากบ้านไปถึงโรงเรียนได้จะสังเกตว่าเมื่อเวลาผ่านไปประมาณ 20 นาทีนะคะเด็กหญิงคนนี้ก็ สามารถเดินทางได้อันนี้เขาเรียกว่าเป็น ความสัมพันธ์ระหว่าง space กับเวลานะคะตัวอย่างอีกตัวอย่างอื่นๆนะคะก็อย่างเช่นการที่เราเพาะเมล็ดของ ต้นถั่วเขียวนักเรียนเคยเพาะใช่ไหม ตอนที่มันเป็นเมล็ดระยะเวลาผ่านไปประมาณ 1-2 สัปดาห์จะสังเกตว่า ต้นถั่วเขียวนั้น มี ขนาดโตขึ้นนะคะหรือแม้แต่ตัวนักเรียนเองนะเมื่อเวลาผ่านไปตอนอยู่ป.1 อายุ 7 ขวบ ตอนนี้อยู่ป.5 แล้วอายุประมาณ 11 ขวบอย่างเงี้ยความสูงของเราก็เปลี่ยนไปอันนี้ก็เป็นลักษณะของความสัมพันธ์ระหว่างสเปซกับเวลาเหมือนกันนะคะเราตัวโตขึ้นเมื่อระยะเวลาผ่านไปดูง่ายๆนะคะ ตัวอย่างนะคะนี้นะคะเป็นความสัมพันธ์ระหว่างสเปซกับเวลาเหมือนกันนักเรียนเห็นอะไรในภาพนี้ ลองดูสิคะ มีแก้วหนึ่งใบใช่ไหมข้างในบรรจุอะไรอยู่ ข้างในบรรจุอะไรอยู่ บรรจุน้ำแข็ง นักเรียนลอง คิดดูสิคะถ้าเกิดตั้งน้ำแข็งไว้ ตั้งแก้วที่มีน้ำแข็งไว้ระยะเวลาผ่านไปจะเกิดอะไรขึ้นบ้างนะคะรูปร่างบางคนก็บอกรูปร่างน้ำแข็งเปลี่ยนไปนะคะน้ำแข็งหลอมเหลวนะเปลี่ยนสถานะจากของแข็งกลายเป็นของเหลวเมื่อเวลาผ่านไปนะลักษณะนี้ก็เป็นความสัมพันธ์ตัวอย่างความสัมพันธ์ระหว่างสเปซกับเวลาเหมือนกันก็คือสามารถบอกได้ว่า เมื่อระยะเวลาผ่านไปเนี่ยขนาดของก้อนน้ำแข็ง ก็มีการเปลี่ยนแปลงนะคะสถานะก็เปลี่ยนแปลงนะคะลักษณะนี้ก็คือเป็นความสัมพันธ์ระหว่างสเปซกับเวลานะคะ เมื่อตั้งทิ้งไว้เกิดอะไรขึ้นนะคะเวลาผ่านไปก้อนน้ำแข็งหลอมเหลวกลายเป็นน้ำนะคะอันนี้ก็เป็นความสัมพันธ์ระหว่างสเปซกับเวลาเหมือนกัน อ่ะต่อมา เป็นเรื่องของการเรียนรู้กระบวนการทางวิทยาศาสตร์ทักษะกระบวนการการจัดกระทำและสื่อความหมายข้อมูล ตัวอย่างนะคะเด็กสองคนนี้ คุณครูให้ชื่อว่ากล้ากับแก้วกันละกันกล้ากับแก้วกำลังทำอะไรคะ กล้ากับแก้วกำลัง สำรวจต้นพืชใช่ไหม สังเกตต้นไม้ต้นนี้นะ กล้ากับแก้วก็อาจจะจดบันทึกลงไปว่าต้นไม้ต้นนี้นะประกอบไปด้วยอะไรบ้างอาจจะมีใบมีดอกสีแดงมีรากมีลำต้นเนี่ย ก็จดลงไปแต่ ถ้าเกิดว่ากล้ากับแก้วเนี่ยอยากจะนำมารายงานให้คุณครูหรือให้เพื่อนฟังกล้ากับแก้วก็อาจจะเปลี่ยนจากการที่บันทึกเป็นตัวอักษรตัวหนังสือที่มันไม่น่าสนใจ เปลี่ยนมาเป็นการ บันทึกข้อมูลนะคะจัดกระทำข้อมูลที่ได้มาเป็นรูปภาพ เห็นไหมคะนักเรียน น่าสนใจขึ้นเลยใช่ไหมคะแล้วก็ดูง่ายด้วยนะคะอย่างเช่นภาพต้นที่ไปสังเกตมาต้นกุหลาบนะประกอบไปด้วยอะไรคะมีดอกรากลำต้นใบแล้วก็ดอกมีความสูงเท่าไหร่ ถ้าเกิดนำข้อมูลที่ได้มาจัดกระทำในรูปของรูปภาพจะทำให้ข้อมูลนั้นดูง่ายแล้วก็น่าสนใจยิ่งขึ้นนะคะอันนี้ก็เป็นตัวอย่าง ทักษะกระบวนการทางวิทยาศาสตร์ก็คือการจัดกระทำข้อมูลนั่นเอง ค่ะ มาดูอีกหนึ่งตัวอย่างนะคะนักเรียน ทักษะอีกทักษะหนึ่งนะคะก็คือทักษะการสร้างแบบจำลอง สร้างแบบจำลองคืออะไรคะก็คือการสร้าง สิ่งที่ทำขึ้นมาเพื่อเลียนแบบหรืออธิบายสิ่งที่เราศึกษาหรือสนใจนะคะจากนั้นก็สามารถนำมา สรุปความคิดรวบยอดเป็นข้อมูลหรือเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น จากการสร้างรูปแบบการจำลองนั้นได้เช่นนะคะเราจำลองเป็นอะไรได้บ้างเช่นรูปภาพนะคะเป็นภาพเคลื่อนไหวแอนิเมชันนะคะเดี๋ยวนี้นิยมกันมากเลยแล้วก็จำลองเป็นแผนภาพแผนภูมิหรือเป็นชิ้นงานหรือเป็นรูปปั้นหรือเป็นโมเดลนะคะอันนี้ก็เป็นลักษณะของทักษะการสร้างแบบจำลองทั้งหมด ทำไมเราจะต้องสร้างแบบจำลองเพราะว่าในปรากฏการณ์บางอย่างเนี่ยเราไม่สามารถจะไป สังเกตได้ โดยที่เราไปด้วยตนเองนะคะมันอาจจะเกิดอันตรายอย่างนี้หรือว่าอยู่ในสถานที่ที่เราไม่สามารถไปถึงได้นะคะการสร้างแบบจำลองเนี่ยก็จะทำให้เราเข้าใจปรากฏการณ์นั้นๆได้เหมือนตัวอย่างนะคะในภาพนี้ เด็กผู้ชายสองคนเนี่ย สร้างแบบจำลองการเกิดภูเขาไฟใช่ไหมคะมันก็เลยทำให้ข้อมูลที่ได้เนี่ยมันน่าสนใจยิ่งขึ้นแล้วก็มองเห็นการเปลี่ยนแปลงได้ง่ายนะคะ ทำให้เราเข้าใจยิ่งขึ้นนั่นเองนะคะ นี่คือแบบจำลองของอะไรนักเรียนตอบได้ไหมคะถ้ามองดูปุ๊บเรารู้เลยนะคะว่าเป็นแบบจำลองของภูเขาไฟนั่นเองนะคะ โอเคการระเบิดของภูเขาไฟให้เราไปนั่งดูจริงๆก็คงไม่ได้ใช่ไหมคะเพราะว่ามันอันตรายมากนะคะ จบไปแล้วนะคะสำหรับการทบทวนเนื้อหาในหน่วยนี้นะคะนักเรียนหลังจากที่ชมคลิปวิดีโอแล้วให้นักเรียนไปศึกษาจากหนังสือเรียนหรือว่าจากบทเรียนย้อนหลังนะคะจากแบบฝึกหัดหลังจากนี้ไปคุณครูจะส่งลิงก์ข้อสอบออนไลน์นะคะให้นักเรียน ทำข้อสอบนะคะขอให้นักเรียนตั้งใจทำข้อสอบนะคะเพราะว่าเป็นการเก็บคะแนนหน่วยที่1ของเรานะถือว่าเป็นการสอบครั้งสุดท้ายของหน่วยนี้ก็แล้วกันนะคะยังไงก็ขอให้นักเรียนตั้งใจนะคะสำหรับชั่วโมงนี้ก็คงเอาไว้แค่นี้นะคะพบกันใหม่ในครั้งต่อไปนะคะสวัสดีค่ะ